One News ตรงไปตรงมา
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็นับว่าเป็นชั่วโมงที่ แปดสิบ แล้วนะฮะ
โอ้
ติดต่อกันสำหรับการประมูลคลื่นความถี่
ครับ
เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ที่กสทช.ให้ใบอนุญาตไปทำ มือถือไปทำโทรคมนาคมในระบบ สี่จี นะครับ
ครับ
สถานการณ์ล่าสุดในขณะนี้นะครับราคาประมูลก็พุ่งสูงไปกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาทแล้วล่าสุดเป็นอย่างไรติดตามจากคุณรุ่งศักดิ์เหลืองหิรัญภูสิทธิ์รายงานสดเข้ามาครับเชิญครับ
ครับคุณอติรุตคุณภาคภูมิคุณพิชาภาครับผ่านมากว่า แปดสิบ ชั่วโมงแล้วนะครับแต่การต่อสู้ในการประมูลคลื่น สี่จี ย่านความถี่ เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์นั้นยังคงเข้มข้นต่อเนื่องนะครับซึ่งไม่มีทีท่าจากผู้ประกอบการรายใดที่จะถอนตัวออกจากการประมูลด้วยครับ การประมูล สี่จี คลื่นความถี่ เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์จำนวน สอง ใบอนุญาตขณะนี้ล่าสุดอยู่ที่รอบที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะครับยอดรวมถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาทแล้วครับซึ่งผู้เข้าประมูลทั้ง สี่ รายนะครับก็ยังคงต่อสู้กันอย่างดุเดือดนะครับโดยนายถากรตันทสิทธิ์เลขาธิการกสทช.ก็ยืนยันนะครับว่าราคาที่เพิ่มสูงขึ้นจะไม่ส่งผลกระทบกับการใช้บริการของประชาชนและจะไม่ส่งผลกระทบกับการคุ้มทุนของผู้ประกอบการพร้อมได้นำการสถิติการเปรียบเทียบการประมูลคลื่นความถี่มาอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าหากขณะนี้การประมูลของไทยนะครับจบที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาทไทยก็จะมีค่าเฉลี่ยต่อหัวต่อเมกอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดเจ็ด บาทพร้อมกับเชื่อนะครับว่าผู้ประกอบการนั้นมีการคำนวณต้นทุนและวางแผนการคุ้มทุนไว้แล้วครับเราลองไปฟังการอธิบายของเลขาธิการกสทช.ครับ
เขานำไปประกอบกิจการไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าทุกคนที่เข้าร่วมประมูลในครั้งนี้คุณสมบัติของเขาก็ถูกต้องหมดนะครับตามเงื่อนไขในการเข้าประมูลเพราะฉะนั้นต้องดูเขาก่อนว่าหนึ่งก็คือในวันที่กสทช.รับรองผลการประมูลในวันที่เราออกใบอนุญาตให้หนึ่งจะต้องมีแบงก์การันตีมาครบจำนวนครบ
ครับโดยในช่วงบ่ายวันนี้นะครับนายอุตมะสาวยานนท์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือ ไอ ซี ที นะครับได้เข้ามาให้กำลังใจคณะกรรมการกสทช.พร้อมกับระบุนะครับว่ากสทช.มีการดำเนินการที่ชัดเจนอยู่แล้วสิ่งที่กำลังดำเนินการอยู่จะเป็นการพัฒนาเทคโนโลยีและการพัฒนาประเทศทุกภาคส่วนซึ่งถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับ โดยมีการคาดการณ์นะครับว่าหากการประมูลนั้นยืดเยื้อไปนะครับก็อาจจะถึงวันอาทิตย์ซึ่งหากไปถึงวันอาทิตย์ค่าประมูลนั้นจะตกอยู่ที่ใบละ หนึ่งแสนล้านบาทเลยทีเดียวครับแต่นั่นก็เป็นเพียงแค่การคาดการณ์นะครับซึ่งหลังจากนี้ต้องติดตามชั่วโมงต่อชั่วโมงนะครับว่าการประมูลนั้นจะเสร็จสิ้นลงเมื่อใดครับคุณพิชาพัฒน์คุณภาคภูมิคุณอติรุตครับ
ครับขอบคุณครับคุณรุ่งศักดิ์ครับก็เกาะติดอยู่ที่สำนักงานกสทช.นะฮะ
ครับ ครับ
รายงานเข้ามาตลอดเลย
ครับ
One News ตรงไปตรงมา